อ่าครับสวัสดีครับทุกคนครับอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็ เป็นวันที่อากาศดีนะครับตำรวจจราจรสน.บางขุนเทียนนะครับจะออกมายืน ตามมุมนะครับตรงนี้มุมสามแยกนะครับ อ่าเมื่อกี้นี้มี สองนายครับเมื่อกี้ก็มีสามนายครับวันนี้นะครับก็มี ครับส่วนมากไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ใครที่ ชมผมอยู่นะครับ ก็เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร ไม่ทำผิดนะครับ กฎจราจร นี่ครับโดนแล้วนะครับ ผู้กองนะครับผู้กองท่านนี้ก็ พูดจาดีครับพูดจาดีอันนี้เราก็ อันไหนที่ชื่นชมได้เราก็ชื่นชมนะครับ เรามาสังเกตการนะครับการทำงานการทำหน้าที่ของจราจรเห็นว่าขยันหนักนะครับ อ่าสวัสดีไอ้ก๊อฟ สารคามนะครับก๊อฟสารคาม อ่าแชร์ อ่าบอกต่อกันด้วยครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกับอีก สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ แดดร้อนระอุนะครับ สามแยก บางบอน ครับผมสวัสดีครับ เพื่อความสุภาพนะครับทุกคนใครที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น ดู ย้อนหลังนะครับ ฝากไปถึงนะครับ พี่น้องชาวเมียนมาแล้วก็พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับที่ ผ่านมาในจุดนี้ตำรวจเขาจะชอบยืนดักนะครับหลายวันนะครับนะหลายวัน อย่าฝ่าไฟแดงนะครับอ้าวนะ นี่ครับเราสังเกตการนะครับการทำงานของเจ้าที่ตำรวจ เราจะมาดูครับว่าตำรวจจะออกไปสั่งหรือไม่นะครับจริงๆแล้วถ้าเขาผิดอะไรก็ควรที่จะออกไปสั่งหรือ ไม่มีใบอะไรก็สามารถตรวจสอบนะครับ เป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วนะครับ แต่อยากให้ดีนะครับพอเรียกรถแล้ว ควรที่จะ ให้ รถพี่น้องนะครับที่โดนเรียกเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะเพราะว่ามันเป็นตรงสัญญาณไฟนะครับมันไม่ปลอดภัยนะครับสำหรับประชาชนมันเป็นขาวแดงแล้วรถมันก็วิ่งไปวิ่งมาถ้าเรียกเสร็จก็น่าจะเอาไปแบบแอบๆอยู่ตรงในตรงก่อนป้อมก็ได้นะครับ คนไม่สวมหมวกกันน็อกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ คนไทยไม่ค่อยสวมกันนะครับก็ว่าตำรวจไม่ได้นะตำรวจเขาก็มีหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะครับมันแล้วแต่พื้นที่สน.แต่สน.นี้ขยันนะครับผมจะนำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ เห็นที่ไรก็อยากจะนำเสนอเพราะว่าเรื่องราวดีๆนะครับของตำรวจเราก็อยากจะนำเสนอเราต้องให้ความเป็นธรรมนะครับสำหรับตำรวจนะ <laughs> เออให้ความเป็นธรรมแก่เขาไม่ใช่ไปด่าแต่เขานะครับไม่ใช่นะ ในส่วนตัวผมผมไม่ด่านะครับไปด่าเจ้าที่ตำรวจ อ่าเป็นคนชั่วเดี๋ยวก็โดนจับนะครับนะเขาดีอยู่แล้วนะครับตำรวจ ตำรวจเขาดีอยู่แล้วนะครับอย่าไปว่าเขาชั่วนะเขาจับเอานะ ไปว่าไปว่าคนอื่นก็ไม่ได้นะ กำลังค้นหาเอกสารอะไรต่างๆนะครับต่างๆนานา บางคนนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกก็มามาจอดอยู่ตรงหน้าตำรวจตำรวจเขาก็อยู่ในป้อมนะครับพออยู่ในป้อมเสร็จเขาก็เดินมานะสัญญาณอยู่ในมือเขานะครับ เออสัญญาณอยู่ในมือเขาแล้ว ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ปลอดภัยนะครับยืน ออยู่ฟุตบาทนะครับไม่ลงไป เกะกะถนนนะครับ ตำรวจเขาจะ ทำงานจะเกะกะยังไงอันนั้นก็เรื่องของเขานะครับ ผู้กองคนนี้นะครับก็ทำงานดีครับทำงานดีแล้วก็มีลูกน้องด้วยทำงานดี อันไหนดีเราก็ชื่นชมกันไปนะครับ มีประชาชนนะครับที่มาใช้บริการเช้า เช้าก็ก็ดัก เย็นบางทีก็มีนะครับตรงนี้มีสองจุดนะครับที่ตำรวจชอบไปยืนดักนะครับมีจุดนี้แหละจุดป้อมนี้ เป็น แยกบางบอนนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับชาวเมียนมาค่อนข้างที่เยอะนะครับพี่น้องชาวเมียนมานะ ชาวต่างชาติเยอะมาก อ้าวผู้กองไปไหนแล้ว นี่ครับ โอ้โทษทีนะครับมันอาจจะเห็นเมื่อกี้นี้นะครับแพนกล้องไป อ่านี่ครับบรรยากาศแถวบางบอนนะครับคนมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ จำนวนมากมีชาวเมียนมานะครับขึ้นขึ้นลงลงสะพานลอยไหม สดๆนะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดนะครับ อ่าดูการนะผู้กองไปแล้วนะครับ ดูว่าเขาจะนะครับ พอไปเสร็จนะครับก็จะมีวิธีการที่เห็นไหมผู้กองเขาจะนำรถนะครับไป นี่นี่คือถ้าถ้าขี่ตามกันไปนะครับมันเป็นพฤติการการทำงานของตำรวจสนนี่แหละครับถ้าถ้าผู้กองไปปุ๊บใช่ไหมถ้ามีรถคันนั้นอ่ะที่โดนเมื่อกี้นี้ ที่โดนเมื่อกี้นี้ขี่ตามไปนะครับแปลว่านี่แหละครับ เขาไม่รู้ว่าเขา ไม่ออกไปสั่งหรือยังไงนะครับเห็นไหมเห็นไหมตามไปเห็นไหมครับนู่นนู่นนู่น นี่แหละครับ เห็นไหมตามกันไปเลยเขาใช้วิธีนี้จริงๆจริงๆมันก็ควรที่จะออกนะครับใบสั่ง ออกใบสั่ง เออ ไม่ใช่ว่า อ่าไม่ออกนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจเขาไม่ออกนะครับ นายหนึ่งก็ไปแล้วนะครับเขาจะทำกันแบบนี้นะครับ จน นะ ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าจนเคยตัวหรือเปล่านะก็ฝากแล้วกันนะครับผู้กองไปแล้วนะครับผู้กองไปแล้วก็เหลือเหลืออีกนายหนึ่ง เหลืออีกนายหนึ่งอยู่อยู่ข้างในนะในป้อมเขาน่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าผมมา เออไปพอจับเสร็จปุ๊บเขาจะตามไปอย่าอย่าทำแบบนี้นะครับผมบอก นะครับทุกคน ถ้าถ้าเห็นแบบนี้แล้วนะ ผมบอกให้เขาออกใบสั่ง นะครับ ออกใบสั่ง เขาไม่มีอำนาจที่จะคุมตัวไปนะเอออันนี้ขอบอกนะครับเขาไม่มีอำนาจที่จะคุมตัวไปอย่าหาทำนะครับทุกคน เออ อ่ารู้แล้วก็ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรแล้วก็พก ใบอนุญาตมาด้วยแล้วก็ มีอะไรที่เป็นสำเนาที่ติดรถติดลามานะครับตำรวจก็จะไม่มีพฤติการที่แบบนี้ เหมือนป้อมนี้นะครับเห็นไหม นี่ผมอยากให้ทุกคนรู้เลยว่าเขาทำงานกันแบบนี้นะครับ อ่าไม่มีอำนาจนะครับที่จะมาแบบบังคับให้เราจ่ายเลยนะครับ นะเราไปจ่ายที่ไหนก็ได้ภายในเจ็ดวันนะครับไปหาพนักงานสอบสวนที่ดีๆนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าพนักงานสอบสวนอยู่ตรงนี้ไม่ดีนะไปหาที่อื่นก็ได้นะถ้าเราคิดว่าเราไม่ ไม่ไว้ใจนะครับไปที่อื่นก็ได้นะครับโอเคทุกคน ตอนนี้เขาก็แยกย้ายกันไปแล้วนะครับเช้ากลางวันเย็นตรงนี้เลยนะครับสามแยกบางบอนผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ